วันนี้เรามากันที่ลิปปะใหญ่นะครับ หาดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ผม เรียกชื่อของผมเองนะครับว่าหาดเรือล่มนะครับ ก็จะมี เรือล่ม อยู่ สองจุดนะครับ จุดแรกก็คือลำนู้น นะครับ ตรงไกลๆนู่น ดังนั้น เรือมันล่มอยู่นะครับถ้าวันที่น้ำแห้งเนี่ยจะเห็นชัดว่ามันเกยตื้นอยู่ ครับ อีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้อันนี้คือหงายท้องขึ้นเลยนะครับ เนี่ยครับ หงายท้องขึ้นมาเลยนะครับเป็นเรือล่มอยู่ ผมก็เลยเรียกที่นี่ว่าหาดเรือล่ม นะครับเพราะหลายๆหาดมันก็ไม่มีชื่อครับ บางจุดก็ ไม่แน่ใจด้วยว่าอยู่ในตำบลอะไรกันแน่นะครับเพราะส่วนใหญ่เขาเรียกชื่อหาดเขาจะเรียกตามชื่อตำบลที่หาดนั้นอยู่นะครับ เกาะสมุยก็มีหาดรอบเกาะแหละครับผม บางหาดก็มีชื่อบ้างบางหาดก็ไม่มีชื่อนะครับ วันนี้ก็ อากาศก็ ไม่ค่อย จะว่าดีก็ดีนะฮะจะว่าไม่ดีก็ไม่ดีเพราะว่าเหมือนฝนจะตกนะมืด ตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะครับแต่ว่า ก็ ไม่เห็นแสงตะวันครับตั้งแต่เช้าแล้วครับฝนพรำๆทั้งวันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ ลมแรงนะครับคลื่นลมแรง ก็จะมีขยะมาเกยหาดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินหาจุด ฝึกสมาธิไปเรื่อยๆนะครับ มืดฝนอย่างนี้ก็ มีข้อดีอย่างนะครับคือไม่ร้อน วันนี้ก็ คลื่นทั้งคลื่นทั้งลมก็ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับผม ใครเผาอะไรวะ มีควันนะครับ ไม่รู้ใครเผาอะไร อืม เดี๋ยวผมจะลองเดินไปดูตรงนู้นสักหน่อยนะครับ อืม ตรงนี้น่าจะนั่งสมาธิได้ โอเค ผมได้จุดนั่งสมาธิแล้ว <chuckles> ก็ บรรยากาศดีครับ เงียบสงบดี แดดไม่ร้อน ลมก็ไม่แรงมากเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ก็เหมือนกับทุกครั้งนะครับผม ก่อนนั่งสมาธิก็ เซต intention ก่อนนะครับ ผมนะครับ ขอฝึกสมาธิ ณ ที่ตรงนี้ เพื่อ healing และ ทำความสะอาด จักระของตัวผม พร้อมกับ healing และทำความสะอาดจักระของ Mother Earth ผม ไม่อนุญาตให้ สิ่งใด หรืออะไร มารบกวนผม ผมจะขอฝึกสมาธิ ให้สำเร็จ ตามที่ผม ได้คาดหมายไว้ ขอสิ่งดีงามสูงสุด ได้โปรดช่วยคุ้มครอง ในการฝึกสมาธิครั้งนี้ ของผมให้สำเร็จ ไปได้ด้วยดี โอเค เดี๋ยว กลับมาคุยกันครับผม ครับผมหลังจาก นั่งสมาธิเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้ง โอมเบญจสัตโตฮุงนะครับ แล้วก็โอมฮีลลิ่งตายาต้านะครับผม ก็ รู้สึก สงบดีครับผม นั่งไปก็ เหงื่อแตกไปนะครับ ร้อนนะครับ สำหรับใครที่ได้เรียน สมาธิกับครูกิฟมานะครับ ก็จะรู้ว่าถ้าเรานั่งสมาธิเคลื่อนจิต ขึ้นลงนะครับ เชื่อม สิ่งดีงามสูงสุดตัวเราแล้วก็ Mother Earth เนี่ย เขาเรียกอะไร ผลข้างเคียง <laughs> นะครับ ผลข้างเคียงก็บางทีก็อาจจะมีอาการ ร้อนนะครับ ร้อน เหงื่อแตก แล้วก็หิวน้ำ ตอนนี้หิวน้ำมาก <laughs> โอเค วันนี้ก็ตอนที่นั่งสมาธิอยู่นะครับ ก็ นึกถึงท่านท่านหนึ่งนะครับ อ่า ท่านก็คืออาจารย์วรพัฒน์ผู้เจริญนะครับผม ท่านเป็น spiritual leader นะครับ ของเมืองไทยท่านหนึ่งที่ผม ให้ความเคารพนับถือ แล้วก็ แนวคิดนะครับ หลักการใช้ชีวิต หลายๆอย่างนะครับ ผมก็เอาแนวคิดและหลักการใช้ชีวิตของท่านนะครับ มาประยุกต์ใช้กับชีวิตของผมนะครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันแนวคิดนะครับ เล็กๆอันหนึ่งของท่านนะครับ ซึ่งผมว่า น่าจะเป็นเรื่องที่ดี นะครับผมก็คือ แนวคิดของ การ รักษาศีลห้าของพวกเรานะครับคนไทยชาวพุทธครับผม ศีลห้าเนี่ย จริงๆตอนนี้ครับตามที่ อาจารย์วรพัฒน์ท่านเคยพูดไว้นะครับว่า ชาวต่างประเทศนะครับผม ก็หันมา ถือศีลห้ากันนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีครับแต่ว่าศีลห้าที่เขาถือเนี่ย เขาจะเปลี่ยนมุมมอง นะครับ แต่ก็ยังรักษา นะครับผม หลักการของ ศีลห้าไว้อยู่ ก็คือว่า ท่านพูดได้ว่านะครับคนไทยนะครับผมถือศีลห้าเนี่ย ถือด้วยความกลัวนะครับไม่ได้ถือด้วยความเข้าใจ นะครับเพราะศีลห้าที่คนไทยท่องๆกันเนี่ย มีแต่ข้อห้ามทั้งนั้นเลยห้ามห้ามห้ามทุกอย่าง นะครับอย่างเช่นนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ห้ามฆ่าสัตว์ นะครับผม ก็ห้าม อาจารย์ก็บอกว่า ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุอ่ะ <laughs> นะครับผม ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุนะครับ แล้วก็ยิ่งจะทำทำผิดศีลห้าได้ง่าย ชาวต่างชาติก็เลยเปลี่ยนมุมมองใหม่มองอีกด้านหนึ่งนะครับ คล้ายๆกับที่ครูกิฟเคยสอนนะครับเรื่องของ การ มองให้รอบด้านนะครับผมเหมือนเหรียญสองด้านนะครับ เราก็มองอีกด้านหนึ่งก็คือว่าชาวต่างชาติเขา ใช้แนวคิดที่ว่า ห้ามฆ่าสัตว์ใช่ไหม งั้นเราก็ เปลี่ยนเป็นมีเมตตาต่อสัตว์นะครับผมมีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์นะครับ มนุษย์ ก็เป็นสัตว์โลก ชนิดหนึ่งนะครับที่อาศัยอยู่ บนโลกใบนี้นะครับ จากห้ามฆ่าสัตว์ก็เป็นเปลี่ยนเป็นมีเมตตาต่อสัตว์นะครับมีเมตตาต่อเพื่อนร่วมโลกนะครับผม ซึ่งผมมาลองพิจารณาแล้วก็อืมเป็นแนวคิดที่ดีนะครับ ข้อสองนะครับ ห้าม ลักทรัพย์นะครับผมก็ มองอีกอีกด้านหนึ่งของเหรียญนะครับก็เป็น อ่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับผมแบ่งปันนะครับผม เอื้ออาทรกันนะครับ ข้อสามนะครับ ห้ามประพฤติผิดในกาม อาจารย์วรพัฒน์ท่านก็บอกว่า ก็ เปลี่ยนใหม่นะครับเป็น ปฏิบัติตนนะครับ ให้ ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะครับผม เพราะว่ากามเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงเรื่องเซ็กอย่างเดียวนะครับผมมันมันหมายถึงหลายอย่างนะครับเพราะงั้นก็เปลี่ยนมุมมองใหม่ก็เป็นว่า ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับ แทนซึ่ง ตอนนี้ถ้าดูสถานการณ์ บ้านเมืองแล้วก็สถานการณ์ของสังคมไทยตอนนี้ก็มีเรื่องเยอะแยะวุ่นวายไปหมดนะครับเรื่องเมียน้อยเมียหลวง นะครับ ก็นั่นแหละครับ อย่าทำให้ใครเดือดร้อน อืมใช่ไหม แล้วก็ข้อต่อไปก็คือว่า ห้ามพูดปด นะครับ ห้ามพูดปดชาวต่างชาติก็เปลี่ยนใหม่เป็น positive มากขึ้นนะครับก็คือ พูด ในความจริงในสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับทำในความจริงไม่ได้แสร้งทำไม่ได้แสร้งแสดงละครนะครับ ทำพูดในสิ่งที่มันเป็นจริงๆนะครับผมแล้วก็ทำพูดอย่างเหมาะสมและสอดคล้องกับสถานการณ์ด้วย นะครับ ส่วนข้อสุดท้ายก็คือห้ามดื่มสุรา อะไรพวกนี้นะครับผมก็ชาวต่างชาติก็เปลี่ยนมุมมองใหม่เป็น ไม่เอาสารพิษนะครับเข้าร่างกายเกินความจำเป็น ตอนแรกผมก็ฟังแนวคิดอันนี้ของอาจารย์วรพัฒน์ก็ อืม ก็ ก็โอเคนะแต่ละอันก็ ยังไงอะ น่านำมา ปรับใช้ให้เหมาะกับชีวิตโดยเฉพาะข้อสุดท้ายเนี่ยข้อสุดท้ายห้ามดื่ม สุราอะไรพวกนี้ก็เป็น อย่าเอา สารพิษเข้าร่างกายเกินความจำเป็นนะครับผม เพราะ ในสูตรยาหลายๆสูตรนะครับผมก็มีแอลกอฮอล์นะครับเป็นส่วนผสม นะครับ แล้วก็ ในสูตรยาหลายๆสูตรนะครับก็มีกัญชานะครับเป็นส่วนผสม อืม ไม่ว่าจะเป็นสูตรไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์หรือเป็นกัญชาก็ ตอนนี้ณตอนนี้นะครับก็ถือว่ายังเป็น อ่า ยังไงอะ สารเสพติดอยู่นะครับ ก็คือใครจะใช้กัญชาอะไรเงี้ย ก็ต้องไปขึ้นทะเบียนไปอะไรกันนะครับแต่คือมันจริงๆแล้วมันเป็นยานะครับผมก็คือถ้าเราใช้อย่างถูกวิธีใช้อย่างเหมาะสมใช้ในปริมาณที่เหมาะสมและอยู่ในการดูแลของแพทย์ มันก็เป็นประโยชน์นะครับ นี่นะครับ แค่เปลี่ยนมุมมองนะครับการถือศีลห้าก็ ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับผม ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ได้รับชมแล้วก็ฟังกันแล้วก็ลองนำไป พิจารณาดูนะครับว่า จะเอาไปปรับใช้กับชีวิตได้ไหมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม